นมัสการนักบวชทุกองค์ทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีพวกเราทุกคน5 วันที่ผ่านมา ครึ่งหนึ่งที่เราคุยด้วย วันนี้โอ้โห เห็นแล้วปลื้มใจที่ ยังมีคนจำนวนมาก ที่สนใจมาเรียนรู้สิ่งที่พระพุทธเจ้า ได้ให้คำสอนไว้กับโลก และมีพ่อแม่ครูอาจารย์ ที่มีความเมตตามาก นำเอาธรรมะของพระพุทธเจ้า มาย่อย ให้ตรงกับจริตของพวกเราที่เป็นคนยุคปัจจุบัน ที่มีแต่ข้อมูลข่าวสารเป็นจำนวนมากมีแต่ความฟุ้งซ่าน วันวันหนึ่งจิตไม่เคยมีความสงบจริงๆสักมากมาย แล้วเราก็รู้สึกว่า มันสามารถที่จะพอเราเริ่มฟังธรรมะเพื่อให้เข้าใจหลักและวิธีปฏิบัติ เราก็จะเห็นว่า หลายๆคนที่เริ่มลงมือปฏิบัติแล้ว มันสามารถปฏิบัติได้จริง จากจิตที่ไม่เคยรู้สึกตัวไม่เคยรู้กลับมาที่ร่างกายจิตใจตัวเองไม่เคยรู้ว่าขณะนั้นร่างกายทำเป็นยังไงทำอะไรอยู่ จิตใจหลงไป คิดนึกปรุงแต่ง หลงไปดูหลงไปฟัง หลงออกไปข้างนอกตลอดเวลา เราก็เริ่มเห็นบ้างแล้ว ว่าโอ้มันมีพฤติกรรมแบบนี้ จิตโดยธรรมชาติมันจะออกนอกตลอดเวลา ช่วงแรกๆที่เริ่มลงมือปฏิบัติก็ยังไม่เข้าใจมากมายเพราะว่าฟัง จากการฟังธรรมอ่ะแล้วคิดเอามันเข้าสมอง แต่ถ้าลงมือปฏิบัติ มันก็จะอดไม่ได้ลึกๆมันจะรู้สึกว่า ถ้าออกนอกไม่ดีเพราะออกนอกแล้วคืออะไร ออกนอกแล้วลืมกายลืมใจไม่ได้เรียนรู้กายเรียนรู้ใจ ก็เลย มีพฤติกรรม ที่พยายามที่จะอยู่กับกายกับใจโดยเพราะคิดว่ามันจะสามารถเรียนรู้กายใจได้ จริงๆมันต้องอยู่แต่ไม่ได้อยู่จากการที่ไปควบคุมบังคับ หรือดึง แต่อยู่จากการที่มันอยู่เองจากการที่รู้เท่าทันว่ามัน ไม่อยู่ หรือใช้คำว่า มีสมาธิเกิดขึ้นเองจากการที่รู้ว่ามันไม่มีสมาธิ ไม่มีสมาธิคืออะไรก็คือการไม่อยู่กับเนื้อกับตัวออกไปข้างนอกนี่แหละตาหูจมูกลิ้นกายใจก็คือไม่มีสมาธิ หรือเข้าไปเพ่งกายเพ่งใจก็ไม่ใช่สมาธิที่ดีจริงๆไม่ใช่เป็นสัมมาสมาธิ มันต้องลงมือทำ แล้วจิต จะเห็นเองและเข้าใจเอง แต่มันจะ ต้องยอมรับว่าพวกเราเป็นพวกที่มีอินทรีย์อ่อน เราคงไม่ใช่สามารถฟังธรรม ป๊อบลงมือปฏิบัติแล้ว ปิ้ง คงเป็นไปไม่ได้ไม่งั้นก็คง พ้นไปแล้วอะไม่ตกรุ่นมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ที่สิ่งที่ต้องสำคัญที่จำเป็นอย่างยิ่ง ก็ต้องอดทน ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก ดูซิ วันหนึ่งมันจะต้องเข้าใจมา แต่ถ้าเลิกอะ ตั้งแต่แรกเลยอะ มันไม่มีทางที่จะมีวันที่เข้าใจ เพราะมันทุกพอเลิกปฏิบัติก็คืออะไรก็หลงโลกกลับไปโหมดเดิมอีก แต่ถ้าทำเนี่ยอย่างน้อยๆขณะที่มีเจตนาที่จะไม่ให้มันหลงออกไปข้างนอกอ่ะ จิตมันก็จะเข้าเคลียร์ อยู่กับกรรมฐานอยู่กับเครื่องอยู่ ถ้าโลภมากเจตนาจะรู้สึกตัวมากก็จะเพ่งมาก มันก็แน่นอนแล้วมันก็จะมี ความเขาเรียกอะไรนะอึดอัดหนักแน่น ของจิต ก็รู้สึกได้มันไม่ มันเปลี่ยนจากจิตที่ปกติอ่ะเป็นจิตที่ผิดปกติแล้ว ก็ค่อยๆสังเกตถ้าสังเกตนะจิตมันย้อนกลับมาคอยดูบ่อยๆมันจะค่อยเห็นมากขึ้น แล้วมันจะเข้าใจมากขึ้นอ๋อเราเจตนาเยอะอย่างนี้นะ ผลมันก็จะเป็นอย่างนี้เพราะ ทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุและผล มันจะค่อยๆปรับสมดุลเอง เมื่อไหร่ที่ไม่เจตนา ก็คือตอนนั้นลืม นึกว่าเวลานั้นไม่ใช่เวลาปฏิบัติ มันก็จะวิ่งออกไปข้างนอก จะหลงออกไปตลอดเวลา เพราะฉะนั้นที่ หลายๆคนปฏิบัติแล้วบอกว่าหลงนานน่ะ แสดงว่าอะไร เราลืมว่าเวลานั้น เราคิดว่าไม่ใช่เวลาปฏิบัติแล้วก็ลืมละเลยทิ้งกายทิ้งใจก็หลงนาน แต่ถ้าเรานึกว่าทุกย่างก้าวทุกลมหายใจเนี่ย มันสามารถรู้ได้และสามารถปฏิบัติได้ แต่ไม่ได้บังคับหรือเพ่งไว้มันเกิดจากการที่เห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆ จนจิตมันจำได้แม่น มีสภาวะที่มันเกิดจากการที่มันจำได้แม่นเกิดขึ้นปั๊บ มันก็รู้สึกตัวขึ้นมามีสติเกิดขึ้น แต่ตรงนี้มันจะลงมือปฏิบัติเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ อินทรีย์ของแต่ละคน บางคน มีกำลังทำสมาธิมา และเป็นสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิคือสมาธิ ที่ไม่ได้เกิดจากการกดข่มบังคับ ก็สามารถที่จะพัฒนา ฝึกให้มีสมาธิที่เป็นมีจิตผู้รู้จิตตั้งมั่นได้ แล้วก็เมื่อมีสมาธิที่มีจิตผู้รู้จิตตั้งมั่นหรือสัมมาสมาธิที่จะใช้ในการเจริญปัญญา เกิดขึ้นก็พร้อมที่จะเจริญปัญญาได้ แต่อันนี้ มันเลือกไม่ได้ไง ทุกคนก็ มี เขาเรียกว่ามี สะสมมาแตกต่างกันไป แต่วันนี้เราตั้งใจ อินทรีย์อ่อนวันนี้ ถ้าเราตั้งใจ สม่ำเสมอไป วันหนึ่งมันต้องอินทรีย์แก่กล้า อินทรีย์เนี่ยนะก็คืออะไร คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญา เรามีศรัทธาแล้วนึกออกไหมให้เรามีศรัทธาแล้ว เราสนใจว่า พระพุทธเจ้าท่านสอนอะไร เราสนใจเราเริ่มเห็นแล้วว่า โลกข้างนอกมีแต่ทุกข์ จะทำยังไงให้มัน พ้นจากทุกข์ ได้ แล้วมีแต่ธรรมะของพระเจ้าเท่านั้น ที่สามารถที่จะพัฒนาจนพ้นทุกข์ได้จริงๆ แต่สิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง พระเจ้าท่านบอกว่าการปฏิบัติเนี่ยสิ่งที่จำเป็นมีสองส่วน คือสมถะและวิปัสสนา สมถะทำให้จิตมีแรง มีกำลัง พอมีแรงมีกำลังแล้วก็เหมือน เวลาที่เหนื่อย ทำงานวุ่นวายทั้งวัน กลับมาก็ต้องพักผ่อนถูกไหม ขณะที่พักผ่อนตรงนั้นไม่ได้งานหรอก แต่จิตได้พักได้มีกำลังร่างกายก็แข็งแรง แต่ถ้าพักผ่อนนอนหลับแช่อยู่อย่างนั้นตลอดเวลา มีแต่ความสุขความพอใจความสงบ มันก็ไม่สามารถเจริญปัญญาได้เพราะมันไม่ได้เห็นความจริง ของใจ ของกายที่มันเปลี่ยนแปลงแปรปรวนตลอดเวลา มันก็ต้องออกมาทำงาน ออกมาทำงานก็คือการเจริญวิปัสสนา สำหรับพวกเราเป็นคนเมือง ทำสมาธิเข้าฌานลึกๆยาก แต่สามารถมันมีเขาเรียกอะไรนะมีวิธี เหมือนผูกคนขึ้นเขาอ่ะมันมีทางขึ้นเขาต้องหลายทางอ่ะ แต่ละคนน่ะมีจริตนิสัยแบบไหนขึ้นทางไหนได้ก็ขึ้นทางนั้น แต่ไม่ใช่ขึ้นไปแป๊บหนึ่งอุ้ย ไม่ได้อย่างใจสักที หาทางใหม่อีกแล้วขึ้นใหม่อีก เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ยก็ไม่ถึงยอดเขาสักที เอาจริง มาทางไหนก็ มุ่งมั่น อดทนเด็ดเดี่ยวในการที่จะเดินขึ้นไปจริงๆ เพราะฉะนั้นเครื่องมือที่สำคัญเมื่อกี้นี้ พูดถึงก็คือเรื่องของการมีสติ กับ สัมมาสมาธิ แต่ก่อนที่จะมีสัมมาสมาธิได้จริงๆก็คือต้องมีสติ เราไม่สามารถเข้าฌานได้ที่จะให้เกิดสัมมาสมาธิแบบฌานเข้าฌาน ฌานสามฌานสี่อะไรเงี้ยนะ เราก็ใช้เนี่ยคณิกะสมาธิ รู้ทัน สภาวะต่างๆในกายในใจ ทุกครั้งที่รู้ขณะนั้นน่ะ อยู่กับเนื้อกับตัวขึ้นมาขณะหนึ่งแล้ว มีสมาธิขึ้นมาหนึ่งขณะ แต่ในที่นี้หมายถึงว่ารู้โดยอัตโนมัตินะ แต่ในช่วงของการฝึกขณะที่มีเจตนา มีความจงใจที่ จะฝึกมันจำเป็นเพราะเราไม่เคยเห็นมันเคยแต่ออกไปข้างนอกมันไม่เคยย้อนเข้ามาดู ก็ต้องมีเจตนาถามว่าเจตนาตัวนั้นน่ะมันยังอัตโนมัติไหมไม่อัตโนมัติแต่ขณะนั้นมันได้ย้อนกลับมาแล้วมันได้เห็นสภาวะได้ประโยชน์คืออะไรมันเห็นสภาวะมากขึ้นสภาวะมากขึ้นในกายในใจตนเอง อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ว่าถ้าเห็นบ่อยๆโดยที่ไม่เจตนาไม่จงใจอ่ะขณะนั้นอ่ะมีสติขึ้นมาจริงๆตรงนั้นแหละถึงจะเป็นสติอัตโนมัติหรือเรียกว่าสัมมาสติ แล้วสติตัวนี้นะ มันไม่ใช่สติที่ใช้ในการพักผ่อนแล้วมันเป็นสติที่ เกื้อกูลให้เจริญปัญญา เป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาได้ จึงจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเริ่มต้นฝึก ใส่ใจคอยรู้สึกถึงความมีอยู่ของร่างกายของจิตใจในเบื้องต้น และเห็นความจริงของกายของใจเห็นสภาวะต่างๆขณะที่เห็นสภาวะต่างๆแล้วจำได้แม่นก็จะเกิดสมาธิขึ้น สมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิเพื่อการพักผ่อนเนี่ยคือต้องเห็นสภาวะตรงตามความเป็นจริง เป็นสภาวะอะไรก็ได้ เป็นความสุขความทุกข์หรือเฉยๆทางใจก็ได้ สุขทุกข์หรือดีหรือชั่วก็ได้ คือ คิดนึกปรุงแต่ง จนเกิดกุศลหรืออกุศล เห็นได้ตอนไหนก็เห็น มันจะค่อยๆ เห็นอย่างใดอย่างหนึ่งคู่ใดคู่หนึ่งเดี๋ยวมันจะเห็นคู่อื่นๆตามมา เพราะจิตมันเริ่มอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วมีคุณภาพมากขึ้นอยู่ มีกำลังมากขึ้น มันก็จะค่อยเห็นสภาวะที่ละเอียดมากขึ้นมากขึ้น พอมันเห็นสภาวะตรงตามความเป็นจริงหรืออีกอันหนึ่งก็คือเห็นพฤติกรรมของจิต เพราะทุกครั้งเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมแฝงอยู่ในนั้นนึกออกไหมจิตเช่นหลงเวลาหลงนี่คืออะไรจิตมันก็จะมีพฤติกรรมในการที่จะไม่อยู่กับฐานไม่มีสมาธิออกไปเคลื่อนออกไป ไปสนใจไปรู้แต่สิ่งข้างนอกไปสนใจไปดูไปฟัง ไปดมกลิ่นไปรู้รสสัมผัสไปรู้สัมผัสทางกาย และที่บ่อยที่สุดคือ หลงไปอยู่ในโลกความคิด ไม่สำคัญว่าคิดเรื่องอะไร ไม่สำคัญว่าเห็นอะไร หรือดูอะไรไม่สำคัญว่าฟังเสียงอะไร หรือเรื่องราวอะไร ไม่สำคัญว่า รู้รสอะไร ไม่สำคัญว่า กายใจเย็นร้อนอ่อนแข็งยังไง แต่ตรงนั้นนัยยะที่ให้สังเกตว่าขณะนั้น มันลืมเนื้อลืมตัวแล้วมันไม่มีสมาธิแล้วมันหลงแล้ว แต่มันจะเห็นตรงนั้น สำหรับพวกเราอ่ะ มันยาก เพราะมันจะหายไปนาน ก็ต้องมี เขาเรียกมีบ้านให้จิตอยู่ เหมือนคนที่พวกเรามีบ้านนึกออกไหมเวลาไปทำธุระทำอะไรข้างนอกเสร็จเราก็ต้องกลับบ้าน จิตก็เหมือนกัน ต้องมีบ้านให้เขา และการมีบ้านเนี่ยเป็นเครื่องสังเกต ให้กับจิต เหมือนเวลาที่เราออกไปไหนเนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องสังเกตว่ายังไงต้องกลับบ้าน เครื่องอยู่นี้ก็เหมือนกันหรือกรรมฐาน ก็เหมือนกัน ก็เป็นให้จิตเป็นเครื่องสังเกต ว่าขณะนี้มันอยู่ที่บ้านอยู่นะเวลาเราอยู่บ้านเรารู้สึกไหมเรารู้ได้ใช่ไหมว่าอยู่บ้าน เวลาที่ไม่ได้อยู่บ้าน ก็คือกรรมฐานนั้นหายไป หรือบ้านนั้น หายไป หายไปจากความรู้สึก ก็รู้ได้ทันทีเลยว่า ขณะนั้นหลงไปแล้ว ขณะนั้นฟุ้งซ่านแล้ว ขณะนั้น โลภแล้วขณะนั้นโกรธแล้ว หรือขณะนั้นหลงแล้ว อะไรก็ได้ เท่าที่สามารถเห็นได้ และเมื่อเห็นสภาวะต่างๆเหล่านี้บ่อยๆจิตจะค่อยๆมีสมาธิมากขึ้น ทุกครั้งที่มีสติและสติที่เกิดขึ้นเองมันจะเป็นสัมมาสติ และเมื่อสัมมาสติจะเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสัมมาสมาธิและสัมมาสมาธินี่แหละที่เรียกว่า จิตตั้งมั่นจิตถึงฐาน แล้วสัมมาสมาธินี่แหละเราก็จะเห็นเหมือนเดิมเห็นสภาวะการทำงานของกายของใจเหมือนเดิม มันจะค่อยสิ่งที่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยไม่ได้วิ่งแส่สายออกไปอ่ะ เวลาที่มีสภาวะอะไรผ่านมา มันก็จะเห็นว่ามันอยู่ไม่นานเดี๋ยวมันก็ไป แล้วมีมาผ่านมาผ่านไปทุกสภาวะผ่านมาและล้วนผ่านไปทั้งสิ้น มันจะเห็นถึงอะไร มันจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง แม้กระทั่งตัวที่เห็นนี้ก็เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็เป็นจิตผู้ หลงเดี๋ยวก็เป็นจิตผู้รู้ เดี๋ยวเป็นจิตผู้โลภเดี๋ยวก็เป็นจิตผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นจิตผู้โกรธเดี๋ยวก็เป็นจิตผู้รู้ แต่ทั้งหมดนี้จำเป็นต้องมีคู่คือมีจิตผู้รู้ ต้องมีจิต เป็นผู้รู้ผู้ดู ถ้าเห็นอย่างนี้บ่อยๆมันจะเริ่ม เห็นแล้วว่า ไอ้จิตผู้รู้ กับจิตผู้หลงคนละอันกัน จิตผู้โลภกับจิตผู้รู้ก็คนละอันกัน จิตผู้โกรธกับจิตผู้รู้ก็คนละอันกัน หรือดูร่างกาย ร่างกายยืนเดินนั่งนอน ก็มีจิตเป็นผู้รู้ว่าขณะนี้นั่งอยู่ ขณะนี้ยืนอยู่ขณะนี้เดินอยู่ ขณะนี้นอนอยู่หรือขณะนี้เคลื่อนไหวอยู่ ขณะนี้หยุดนิ่งอยู่ ขณะที่ยืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวหยุดนิ่ง ขณะนี้ก็หายใจเข้าอยู่หายใจออกอยู่ มันจะเป็นสิ่งที่มีจิตไปรู้ มันจะเริ่มแยกธาตุแยกขันธ์ได้ คือรูปขันธ์กับวิญญาณขันธ์เมื่อกี้นี่เป็นเรื่องของสังขารขันธ์ และวิญญาณขันธ์ส่วนเห็นเดี๋ยวก็จิตทุกดวง จะประกอบด้วยเวทนาทั้งสิ้นเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็เฉยเฉย มีความสุขเกิดขึ้นก็รู้ใช่ไหมจิตที่รู้ไม่ได้มีความสุข แต่จิตผู้รู้ไปเห็นแล้วว่าเมื่อกี้นี้มีความสุข เดี๋ยวจิตทุกข์มีตัวหนึ่งไปรู้ว่า อ้อมีความทุกข์ เพราะฉะนั้นความทุกข์ความสุข ก็ไม่ใช่จิต จิตเป็นผู้ไปรู้ความสุขความทุกข์หรือความเฉยๆทางใจ มันจะเริ่มแยกเป็นคนละอันกัน จากการแยกธาตุแยกขันธ์เนี่ยจะเริ่มค่อยๆเห็นว่า ในเมื่อมันเป็นคนละอันกัน มันก็จะเริ่มสังเกตเห็นว่า มันไม่มีอะไรคงที่สักอย่าง มีแต่การเปลี่ยนแปลงแปรปรวนตลอดเวลา มันมีขึ้นมาแล้วมันก็หายไป มันถูกบีบคั้นให้ต้องสลาย สิ่งที่ถูกบีบคั้นและให้สลายมันคือมันทุกข์ เห็นไหมว่ามัน ควบคุมบังคับอะไรมันไม่ได้จริง มันเป็นของมันเอง มันเป็นธรรมดาอย่างนี้เองธาตุสี่ขันธ์ห้า ล้วนแต่ทำงานทำหน้าที่ของมันอย่างนี้เอง ตรงนี้แหละเจริญปัญญาแล้วเห็นความเป็นไตรลักษณ์ ของรูปนามกายใจ พอเจริญปัญญาตรงนี้มากสักพักหนึ่งพวกเราเป็นพวกสมาธิสั้น กำลังสมาธิก็อ่อน มันเริ่มฟุ้งซ่านรู้สึกไหมตอนนี้เริ่มฟุ้งซ่านเริ่มคิด ก็กลับมาทำสมถะนึกถึงกรรมฐาน ใครใช้ลมหายใจก็รู้สึกถึงความมีอยู่ร่างกายหายใจ ใครใช้คำบริกรรมก็นึกถึงคำบริกรรมใครรู้สึกถึงร่างกายที่เคลื่อนไหวหยุดนิ่ง ร่างกายยืนเดินนั่งนอนก็รู้สึกถึงร่างกาย ถ้ามีความโลภ อยากจะรู้สึกเยอะๆรู้สึกชัดๆก็จะมีน้ำหนักมากขึ้น ก็รู้ว่ามันมีน้ำหนักมากขึ้นมันมีเจตนาที่จะรู้มากขึ้น ไม่ได้บอกว่าให้แก้ แต่บอกว่ารู้ว่ามันเป็นอย่างนี้เอง แล้วมันก็ไม่เที่ยงหรอกเดี๋ยวสักพักมันก็หลง ไอ้ที่เพ่งไว้ที่ควบคุมไว้มันก็คลายออกมันก็กลายเป็นหลงไปละ ก็ออกไปอีก เนี่ยมันจะทำงานอย่างเงี้ยให้เราได้เห็น เนืองๆพอมี ทำสมาธิแล้วกับมีกำลังมากแล้ว ก็กลับมาอีก ฝึกให้จิตตั้งมั่น เห็นสภาวะตรงตามความเป็นจริงจิตก็จะมีสมาธิ ตั้งมั่นขึ้น หรือเห็นพฤติกรรมของจิต จิตที่หลงเคลื่อนไปเพ่งจมอยู่ข้างใน ประคองไว้รักษาไว้ นี่คือลักษณะพฤติกรรมของจิต หรือเห็นจิตที่เคลื่อนหรือหลงออกไป ก็เห็น นี่คือพฤติกรรมของจิต ก็ได้ ไม่มีคำพูด หรือไม่เห็นตอนที่มันเคลื่อนหรือหลงไปแล้ว เห็นว่ามันมีความสุขเกิดขึ้น ก็รู้ เห็นว่ามันมีความทุกข์เกิดขึ้นก็รู้ หรือไม่เห็นสุขทุกข์ก็ไม่เห็น เห็นความหงุดหงิด ควบคุมอะไรมันไม่ได้สักอย่าง มีโทสะเกิดขึ้นก็รู้ว่ามีโทสะเกิดขึ้น นี่คือเห็นสภาวะตรงตามความเป็นจริง ขณะที่เห็นจริงๆและตรงตามความเป็นจริงจริงๆขณะนั้นจิตตั้งมั่นขึ้นมาทันที อยู่กับเนื้อกับตัวขึ้นมาทันทีโดยไม่ได้ดึงมันไว้กดมันไว้หรือรักษามันไว้หรือประคองไว้ พอจิตตั้งมั่นแล้วก็ ฝึกแยกธาตุแยกขันธ์ เห็นไหมวนมาอีกลูกนึง พอแยกธาตุแยกขันธ์แล้วยังไงก็เจริญปัญญาไป นี่แหละหน้าที่ของเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดมาทั้งหมดรู้สึกไหมว่ามันจำกัดเวลาไหมว่าต้องรู้เฉพาะช่วง เดินจงกรม หรือรู้เฉพาะช่วงอะไรสักช่วงหนึ่งที่เรา ว่างจาก ที่เราคิดว่ามันต้องว่างจากภาระต่างๆทั้งมวลทั้งโลก ไม่ใช่ นึกออกไหมตื่นมาตั้งแต่เช้าก่อนพอตื่นมาร่างกายก็ปรากฏแล้วร่างกายนอนอยู่รู้สึกได้ไหม ร่างกายขยับลุกขึ้นน่ะรู้สึกได้ไหม ร่างกายเข้าห้องน้ำ ล้างหน้าแปรงฟันใช้ร่างกายเปล่า รู้สึกได้ไหม ตอนนั้นยังไม่ได้ทำงานแต่ทำหน้าที่ มี ทุกสิ่งในภาระที่เราต้องใช้ในการดำรงชีพนี้ใช้ร่างกายทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจว่าต้องเครียดต้องให้ดูจิตอย่างเดียว ดูร่างกายไปเถอะรู้สึกถึงร่างกายไปก่อนถ้ามันไม่เห็นจิตเลยโมหะตื่นขึ้นมางัวเงียโมหะมากเลย จะดูโมหะไม่มีทางไม่เห็นหรอกค่ะ ร่างกายงัวเงียเดิน งวเงียนเงียรู้สึกร่างกาย มันก็รู้สึกมันก็ตื่นขึ้นมา เพราะฉะนั้นในขณะที่ทำภารกิจ สามารถรู้ได้ แต่ถ้าต้องทำงานที่ต้องใช้ความคิด จดจ่อ มีสมาธิในการทำงาน รู้ว่าขณะนี้ทำงานอยู่ แต่เวลา ที่ไม่ได้ทำงาน ซึ่งมันแทรกอยู่ในเวลางานเป็นจำนวนมาก ที่เราปล่อยให้หลงไปคิดอย่างอื่นที่ไม่ใช่คิดเรื่องงาน สามารถรู้ได้ เราต้อง เข้าห้องน้ำไหม ใช้ร่างกายเดินไปใช่ไหมเข้าห้องน้ำ ก่อนเข้าร่างกายเป็นไงทุกข์ไหม พอเข้าแล้วเป็นไงร่างกายผ่อนคลายมีความสุขไหม แล้วก็จะรู้สึกเวลาที่มีความสุข ร่างกายมีความสุขจิตใจก็มีความสุข จิตใจก็ไม่กระสับกระส่าย ช่วงจิตใจกระสับกระส่ายก็รู้ว่ากระสับกระส่าย พอมันมีความสุขเกิดขึ้นมันก็ไม่กระสับกระส่าย ก็รู้ได้ ต้องไปกินข้าวไหม ไปทานข้าว ทานทุกวัน เดินไปถึงก็ อีกละเหมือนเดิม <laughs> เป็นไง เบื่อไหม <laughs> เบื่อก็รู้ว่าเบื่อ เริ่มเบื่อยังอาหารที่นี่วันนี้วันที่6 แต่เบื่อแล้วก็กินเนาะ <laughs> ไม่ใช่เบื่อแล้วไม่กิน <laughs> เบื่อก็รู้ว่าเบื่อ พอกินก็กินได้ เพียงแต่ว่ามันไม่ถูกใจไม่สนองกิเลส ที่อยากจะได้แต่ความ พอใจ อยากได้แต่ความสุข เดี๋ยวมันก็ผ่านไป กินเสร็จแล้วก็ลืมแล้ว <laughs> เนี่ย ฝึกได้ทั้งวันน่ะ เพียงแต่เราละเลยนั่นเองที่จะสนใจ รู้สึกถึงความมีอยู่ของร่างกายรู้สึกถึงความมีอยู่ของจิตใจเนืองๆเนืองๆนะไม่ใช่ตลอดเวลา แต่ห้ามได้ไหมบางทีก็ตลอดเวลาใช่ไหม ก็รู้สิว่ามัน โลภแล้วมันอยากปฏิบัติแล้ว เพราะมันมีกิเลสมันก็เลยบงการให้ไปกระทำกรรม ก็เลยไปเพ่ง เพราะรู้นะมันก็ ไม่เพ่ง มันก็คลายออก พอคลายออกทำไง จิตโดยธรรมชาติแล้ว ก็หลง <laughs> ถูกป่ะ พอหลงแล้วทำไง ก็รู้สิว่าหลงไปแล้วก็กลับมารู้สึกถึงกรรมฐานใหม่ กลับบ้านใหม่ เพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นอะไร ตอนที่นึกถึงกรรมฐาน ก็เพ่ง จับอยู่ที่กรรมฐานไม่ว่ากันก็รู้ว่ามันจับอยู่ที่กรรมฐาน พอรู้แล้วมันก็มีตัวรู้เกิดขึ้น พอมันไม่จับแน่น มันก็พร้อมที่จะไปมันก็หลง ก็รู้ว่ามันหลงแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะมีอะไรหลงแล้วก็รู้ เพ่งแล้วก็รู้หลงแล้วก็รู้เพ่งแล้วก็รู้ นึกออกไหม มันจะค่อยๆชำนาญมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ต้องทำ หลวงพ่อบอกว่า ทำมาผิด แต่ไม่ทำมาผิดยิ่งกว่า ทำคืออะไรขณะที่ทำอยู่เนี่ยจิตได้พักได้จับอยู่ที่กรรมฐานเนี่ย เพราะมันต้องมีเจตนาเวลาทำ ตอนนี้มันอยู่ที่ชั่วโมงบินนะของแต่ละคนที่จะฝึก เจตนามากก็เพ่งมากอะอย่างที่บอกเมื่อกี้นี่แหละ มันก็จะค่อยๆผ่อนคลายมากขึ้น ตอนที่มันจับอยู่ที่กรรมฐานนะ ยังไงจิตก็ไม่ไปอบายนะ ไม่เหมือนหลงนะ หลงเนี่ยมีโอกาสไปอบายได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยๆก็ ก็ปลอดภัย ระดับหนึ่ง แต่ถ้าไม่ทำผิดยิ่งกว่าคือหลง หลงไปก็หลง พอหลงนี่ก็คืออะไรมีโอกาสที่จะพลาดและไปอบายได้ นั้นเครื่องมือของการที่เราฝึกสตินั้นน่ะมันจะคุ้มครองจิต โอกาสพลาดน้อยลงเปอร์เซ็นต์ ที่จะพลาดน้อยลง แล้วถ้ามีความชำนาญมากขึ้น ฝึกให้รู้สึกตัวแล้วมีสติเนืองๆมีจิตตั้งมั่น ยังไงก็ไม่ไปอบาย ยังไม่ต้องมีภูมิจิตภูมิธรรมอะไรที่พวกเราคิดว่าต้องอยากจะได้อะนะ ในเส้นทางที่เราฝึกนี้แหละ มันเป็นเส้นทางในการฝึก เพื่อจะเข้าสู่ เขาเรียกความหลุดพ้น ซึ่งมันก็จะมีตามภูมิขั้นตามตอนไป แล้วเอาแค่นี้ก่อนละกัน